สวยแล้วเด้มื้อนี้ ไปทงหน้าก่อนนะจักข้าว บอกจกมานี้ บรรยากาศยามเช้าๆดีหลายครับพี่น้องครับ แต่เขาค่อนข้างสิมีหญ้าหลาย นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ หลังจากว่าพี่น้องเบิ่งทงไฮทงหน้านะครับ ปันนี้ก็สิไปทางหญ้าบริเวณ หลังบ้านจังหน่อยครับ ไปครับพี่น้องครับ ครับผมภารกิจถางหญ้านะครับกะ สำหรับเสาร์มื้อนี้ครับ แล้วเครื่องนึงครับเหลืออีกหลายอยู่ครับแต่ว่าคันทงอีกก็มาถางใหม่นะครับพี่น้องครับ พบพอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ